พี่แจ็คถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับแก้มเอ่อในกรณีที่ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าเนี่ยเขานอนนอนน้อยอยู่แล้วอ่ะอาจจะปกติต้องนอนแปดชั่วโมงแต่ว่าในเวลาที่เขาจะต้องนอนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณห้าถึงหกชั่วโมงนะครับแต่ถ้าการนอนตรงนั้นเนี่ยหลังจากทาน
ค่ะ ค่ะ
BLE ไปแล้วมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมันจะช่วยทำให้ตอนที่เขาตื่นเนี่ยมันจะสดชื่นมากขึ้นหรือเปล่าครับตรงนี้
สดชื่นมากขึ้น คือต้องบอกก่อนถึงแม้ว่าจะไม่ครบอ่าถึงแม้ว่า sleep cycle มันอาจจะไม่ครบ หรือ sleep cycle ด้านอ่าช่วงอื่นมันจะสั้น แต่อย่างน้อยๆค่ะ BLE มันจะทำให้ sleep cycle ในช่วงที่เป็น deep sleep มันยาวนานขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ deep sleep มันยาวนานขึ้นนะคะ แปลว่าคุณภาพการนอนมันดี ฉะนั้นตื่นมามันย่อมดีขึ้นอยู่แล้ว ใช้คำนี้ละกัน มันย่อมดีขึ้นกว่าที่เราไม่ทาน BLE อยู่แล้วค่ะ